ทริปนี้บอกได้คำเดียวเลย มันแน่นมาก ไม่มีที่นั่งแล้ว โอ้ Oh my god เรากำลังจะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงพเนใจไปด้วยกัน แล้วเจอกันนะฮะกับโปรเจกต์นี้ศิษย์สองจารย์พเนจร ใครที่จะซื้อบัตรสตรีมมิ่งไลฟ์สด หรือว่าจะซื้อหมวก S2J หรือว่าเสื้อ S2J หรือจะร่วมเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการศิษย์สองจารย์พเนจรของเรา ทักแชทมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจศิษย์สองจารย์พเนจร ศิษย์ สองจารย์โอมือไม่ว่างอ่ะเต้นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ขอใส่กล้องตรงนี้ก่อนนะใส่กล้องตรงนี้ก่อน จะเต้นให้ดูเต้นให้ดูเต้นให้ดู ศิษย์สองจานพเนจร <laughs> แล้วเจอกันนะยาฮูพี่ยีนตามมานะฮะจะมาสู่ล่วงหน้าไปแล้วพี่ยีนตามมานะตอนนี้แฟนตามไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะในไลฟ์นะคะ